โดยคุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ ผมจะมาแนะนำการเปิดเว็บไซต์ขายปลีกขายส่งเครื่องสำอางออนไลน์ ซึ่งสามารถทำเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริมที่สามารถสร้างรายได้ให้ท่านได้จริง โดยคุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ 1. เปิดเว็บไซต์ขนาดใหญ่ในชื่อของคุณ คุณเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เต็มตัวเพียงผู้เดียว 2. ตกแต่งเว็บไซต์ให้คุณตามที่ต้องการอย่างมืออาชีพ 3. พร้อมลงรายการสินค้า เครื่องสำอาง ให้เว็บคุณครบทุกหมวดหมู่ 4. อัปเดตสินค้ามาใหม่ และมีกระแสฮิตจากที่ต่างๆ ทุกวันในเว็บของคุณ 5. คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเองทุกรายการ ประหยัดงบลงทุน และลดความเสี่ยงของท่านในการทำธุรกิจได้ 6. คุณสามารถที่จะได้รับสินค้าที่มีต้นทุนที่ถูกมาก สามารถขายส่งและขายปลีก เราให้ท่านในราคาที่ถูกสุด 7. ไม่ต้องแพ็คสินค้า ทางทีมงานจะแพ็คสินค้าจัดส่งให้ในนามของคุณเอง 8. สอนการทำตลาดออนไลน์ตามช่องทางต่างๆ เช่น Google Facebook Line และช่องทางอื่นๆ ให้คุณได้หมดปัญหาสำหรับผู้ที่ไม่รู้จะเริ่มทำตลาดออนไลน์วิธีไหน 9. ได้รับข่าวสารและมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ เฉพาะสมาชิก 10. ได้รับค่าการตลาดช่วยเหลือจากทีมงาน BCO เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการทำการตลาดต่างๆ ตามเงื่อนไข BCO BCO เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจร่วมธุรกิจกับทีมงานที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ในธุรกิจเครื่องสำอางออนไลน์โดยตรงสำหรับผู้ที่สนใจ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 095 869 7979 สามารถทำได้ง่ายๆ ได้ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกๆที่บนโลก ไม่จำกัดเรื่องเวลาและสถานที่อีกต่อไป จากผลสำรวจล่าสุดของ EDTA E-commerce มีมูลค่ากว่า 2 ล้านล้านบาท